สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดวงดีสองห้าสองห้า Channel นะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นเด่นล่างสามตัวนะคะ สูตรนี้เดินที่หลักหน่วยนะคะ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่งใช้หลักแสน หลักพัน ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่หนึ่งใช้หลักร้อยนะคะ แล้วก็ใช้รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่สองนะคะ ใช้หลักสิบสองนะคะ หลักแสน บวกห้าหลักพัน บวกแปดหลักร้อย บวกเจ็ดนะคะ หลักสิบสองบวกห้าเป็นเจ็ดนะคะ บวกแปดเป็นสิบห้า บวกเจ็ดเป็นยี่สิบสองเลขเด่นตัวแรกคือสองนะคะ สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งนะคะ ได้สี่ เลขที่ออกนะคะ สี่สองเข้าที่สองนะคะ หลักหน่วยงวดถัดมานะคะ ห้าบวกศูนย์นะคะ บวกหนึ่ง บวกสาม ห้าบวกศูนย์บวกหนึ่งบวกสามนะคะ ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์นะคะ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง เลขที่ออกนะคะ สามหนึ่งเข้าที่หนึ่งนะคะ หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ ห้า หลักแสนบวกแปดนะคะ หลักร้อยบวกสี่ ขออภัยค่ะ ห้า บวกแปดหลักพันนะคะ บวกสี่หลักร้อย บวกสองหลักสิบนะคะ ห้าบวกแปดเป็นสิบสาม บวกสี่เป็นสิบเจ็ด บวกสองเป็นสิบเก้านะคะ เลขเด่นตัวแรกคือเก้า เก้า บวกหนึ่งได้สิบ ใช้ศูนย์นะคะ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง เลขที่ออกนะคะ แปด เก้า เข้าที่เก้านะคะ งวดถัดมานะคะสี่ หลักแสนบวก สี่หลักพันบวก แปดหลักร้อยบวก สี่หลักสิบ สี่บวกสี่เป็นแปดนะคะ บวกแปดเป็นสิบหก บวกสี่นะคะเป็น บวกสี่เป็นยี่สิบนะคะ เลขเด่นตัวแรกคือศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่ง ได้หนึ่งนะคะ หนึ่งบวกหนึ่ง ได้สองนะคะ เลขที่ออกสองหนึ่งนะคะ เข้าที่ หนึ่ง หลักหน่วยนะคะ งวดต่อมานะคะสาม บวกเจ็ด บวกสามนะคะ แล้วก็ บวกหนึ่ง สามบวกเจ็ดเป็นสิบนะคะ บวก บวกสามเป็นสิบสามบวกหนึ่งเป็นสิบสี่ เลขเด่นตัวแรกคือสี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้านะคะ ห้าบวกหนึ่งได้ หก เลขที่ออกนะคะสี่หก เข้าที่หกนะคะ หลักหน่วย งวดถัดมานะคะสี่ บวก เจ็ดนะคะ บวกสี่หลักร้อยบวก เจ็ดนะคะ หลักสิบ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้านะคะ สิบห้าบวกเจ็ดได้ยี่สิบสองเลขเด่นตัวแรกคือสอง สองบวกหนึ่ง ได้สาม สามบวกหนึ่งนะคะได้สี่ คลิปนี้นะคะเลขเด่นที่ได้นะคะก็คือสอง สาม สี่นะคะ สูตรนี้เดินที่หลักหน่วยนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ